พบกันอีกครั้งนะคะกับทีมงาน Northernland&house Chiangmai คลิปนี้ทีมงานจะมานำเสนอขายบ้านหรูพูลวิลล่า โซนหมู่บ้านคุณภาพบ้านวังตาล ใกล้บิ๊กซีแม่เฮียะเดินทางสะดวก โดยบ้านหลังนี้มีประตูทางเข้าออก2ทางด้วยกันนะคะ มีขนาดที่ดิน 125 ตารางวา มีพื้นที่ใช้สอยมากถึง 520 ตารางเมตรเลยค่ะ สามารถจอดรถได้ถึง 2 คัน ประตูรั้วเหล็กแบบรีโมท ด้านหน้าบ้านปลูกไม้ประดับให้ความร่มรื่นสวยงาม ด้านหลังโรงรถมีห้องเก็บของให้ถึง2ห้องด้วยกันค่ะอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นส่วนของห้องควบคุมไฟฟ้าของตัวบ้านทั้งหมดนะคะ ประตูไม้แท้ทั้งหลัง เมื่อเข้ามาในบริเวณบ้าน เราจะพาไปดูในส่วนของสระว่ายน้ำกันก่อนค่ะ สระว่ายน้ำเป็นระบบเกลือ ล้อมรอบไปด้วยไม้ประดับและตัวบ้าน ให้ความเป็นส่วนตัวเอามากๆเลยค่ะมุมนี้จะทำไว้สำหรับนั่งพักผ่อน หรือสำหรับปาร์ตี้ริมสระว่ายน้ำก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะชั้นล่างมี1ห้องนอนนะคะ ห้องนี้อยู่ด้านหน้าบ้าน ทุกห้องออกแบบ built-in ไว้อย่างหรูหราลงตัวทุกมุมเลยค่ะและพิเศษสุดๆ กับระบบแอร์แบบฝังเพดานทุกห้องเลยนะคะ ห้องนี้สามารถเปิดไปยังบริเวณสระว่ายน้ำได้อีกด้วยค่ะ มีตู้เสื้อผ้า built-in ขนาดใหญ่ พร้อมห้องน้ำในตัว สุขภัณฑ์เราจะใช้ของ American Standard กระเบื้องลายหินอ่อน พร้อมแยกโซนแห้งโซนเปียก กันด้วยตู้อาบน้ำแบบกระจกพร้อม rain shower ในตัวค่ะมาดูส่วนของห้องโถงกันบ้างนะคะ โดยจะแบ่งเป็นโซน โซนนี้จะเป็นโซนรับแขก ติดตั้งชุดโซฟาหรู ชั้นวางและทีวีขนาดใหญ่ โซนกลางทำไว้สำหรับรับประทานอาหาร โดยการจัดวางโต๊ะไม้ขนาด 6 ที่นั่งไว้อย่างลงตัว ถัดมาจะเป็นส่วนของห้องครัวฝรั่งนะคะ ดีไซน์หรูหราพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน มีเคาน์เตอร์สำหรับนั่งเล่นและทำครัวได้อีกด้วยค่ะ โซนครัวฝรั่งทำเป็น double volume เพดานสูง ทำให้รู้สึกโปร่งโล่ง ติดตั้งผ้าม่านหนาแบบ 2 ชั้นไว้ให้ทั้งหลังนะคะ ถัดมาด้านหลังจะเป็นส่วนของครัวไทยค่ะ ครัวไทยของบ้านหลังนี้ก็ตกแต่งไว้อย่างสวยงามน่าใช้เอามากๆเลยค่ะ คุณแม่บ้านพ่อบ้านเห็นแล้วต้องชอบแน่นอนค่ะ โดยทำบานกระจกเลื่อนไว้สำหรับเสิร์ฟเมนูเด็ดๆไปยังครัวฝรั่งได้อีกด้วยค่ะ ด้านหลังครัวไทยยังสามารถเปิดไปยังบริเวณซักล้าง โดยได้ติดตั้งเครื่องซักผ้า และตู้อบผ้าไว้ให้พร้อมใช้งานค่ะ ติดกับโซนห้องซักล้างไว้สำหรับเป็นห้องพักแม่บ้านนะคะ มีห้องน้ำในตัว ห้องน้ำแม่บ้านก็ดีไซน์ไว้อย่างหรูหราเช่นเดียวกันค่ะ โซนนี้สามารถเปิดออกไปยังบริเวณหลังบ้านได้ด้วยนะคะ วิวหลังบ้านไม่ติดใคร แถมมีต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงาอีกด้วยค่ะ ด้านข้างติดตั้งชุดปั๊มน้ำและแท้งน้ำขนาดใหญ่ไว้รองรับความต้องการภายในบ้าน ห้องน้ำสำหรับรับแขกจะอยู่โซนหลังบ้านนะคะ เดินผ่านห้องครัวมา โดยได้ติดตั้งอ่างล้างมือไว้ถึง 2 อ่าง กระจกขนาดใหญ่ และชักโครกของ American Standard เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวทางทีมงานจะพาไปชมในส่วนของชั้น 2 กันบ้างนะคะ บันไดทำด้วยไม้แท้ทั้งหมด ราวกั้นทำด้วยกระจกหนา บริเวณชั้น 2 นั้นได้ทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นสำหรับอ่านหนังสือ หรือนั่งพักผ่อนหย่อนใจไว้ให้ด้วยนะคะ มองจากมุมนี้จะเห็นสระว่ายน้ำและชั้นล่างได้ด้วยค่ะ ชั้นบนมี 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ ห้องแรกอยู่บริเวณกลางบ้านค่ะ อย่างที่ได้บอกไปแล้วนะคะ ทุกห้อง built-in ให้ครบจบ พร้อมหิ้วกระเป๋าใบเดียวก็สามารถเข้ามาอยู่ได้เลยค่ะ ห้องน้ำในตัวแยกโซนแห้งโซนเปียกไว้ทั้งหมดค่ะ ห้องนี้มีระเบียงไว้สำหรับรับชมวิวสระว่ายน้ำและวิวด้านข้างบ้านอีกด้วยค่ะ เรามาชมห้องนี้กันต่อค่ะ ห้องนี้มีความพิเศษก็คือ มีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่จรดเพดานเลยค่ะ แถมโซนนี้ยังสามารถทำเป็นห้องพระ ห้องมุมนั่งเล่นก็สามารถทำได้อีกด้วยค่ะ ห้องนอนติดตั้งเตียงใหญ่พร้อมชุดเครื่องนอนนุ่มๆ ฝั่งซ้ายมือสามารถเปิดรับวิวบริเวณสระว่ายน้ำและตัวบ้านได้ด้วยเช่นกันค่ะ อีกฝั่งยังมีประตูเปิดไปยังระเบียงหน้าบ้านได้อีกด้วยนะคะ โดยระเบียงหน้าบ้านจะเชื่อมต่อกับอีกห้องนึงค่ะ ห้องนี้มีห้องน้ำในตัว การดีไซน์ห้องน้ำและโทนสีของแต่ละห้องก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยค่ะ แต่ความสวยงามของการดีไซน์นั้นเรียกได้ว่าแต่ละห้องไม่น้อยหน้ากันเลยทีเดียวค่ะ อีกห้องหนึ่งนะคะ ห้องนี้อยู่บริเวณหน้าบ้าน เปิดเข้ามาก็จะเป็นมุมแต่งตัว กระจกขนาดใหญ่ ชั้นวาง และที่นั่งหรูหรา เหมาะสำหรับสาวๆที่รักสวยรักงาม รับรองว่าต้องชอบมากๆแน่นอนค่ะ ห้องนอนห้องนี้มีเพดานสูงโล่งโปร่ง ทำให้รู้สึกไม่อึดอัดค่ะ แถมยังสามารถเปิดไปยังระเบียงด้านหน้าบ้านได้อีกด้วย บริเวณระเบียงยังสามารถใช้เป็นพื้นที่สันทนาการภายในครอบครัวก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ อีกห้องหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือห้อง Master Bedroom ค่ะ ห้องนี้จะอยู่โซนด้านหลังบ้านนะคะ เข้ามาก็จะจัดเป็นมุมต่างๆ มุมนี้สำหรับนั่งเล่น ถัดมาก็จะเป็นส่วนของมุมนั่งทำงานหรือนั่งอ่านหนังสือก็ได้ค่ะ ห้องนี้เน้นโทนสีน้ำตาล มีผนังกระจกทั้งสองด้าน ด้านหลังยังมีระเบียงเปิดรับวิวธรรมชาติ ด้านหน้าเปิดรับวิวสระว่ายน้ำ และวิวสวยๆของตัวบ้านได้อีกด้วยค่ะ ห้อง Master Bedroom ก็จะมีห้องตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ ไว้ใส่ชุดสวยๆได้จุใจกันเลยทีเดียวค่ะ ห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำที่มีขนาดใหญ่พิเศษ มาพร้อมกับอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่ ตู้อาบน้ำแบบกระจกพร้อม rain shower อ่างล้างมือดีไซน์สวยพร้อมกระจกบานใหญ่พิเศษค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ บ้านสวยพูลวิลล่าหรูหรา พร้อมอยู่ขนาดนี้ เราเสนอขายในราคาเพียง 22 ล้านบาทเท่านั้นค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ สามารถสอบถามได้ที่ลิงก์ทางด้านล่างเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับบ้านสวยๆ ของทีมงาน Northernland&house Chiangmai สนใจอยากซื้อ อยากขาย อสังหาริมทรัพย์ทุกชนิดที่เชียงใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ